แม่น้องแอนฟิลก็ต้องมาดูแล้วแหละจังหวะนี้ แม่น้องแอนฟิลมาดูไหม
เดินดงนะคะ จากคุณเอ็มนะคะ วันนี้นักร้องรับเชิญนะคะนักร้องตัวจริง เข้าห้องน้ำอยู่นะคะ
<laughs>
ผมขึ้นแล้วก็ลงยากเหมือนพี่จ๋านะครับโทษที
อะไรนะคะขึ้นแล้วลงยากอีกแล้วเหรอ
ไป เอาดีๆ อ้าว คุณเป็นอะไรคุณอิสรา
โอ้ skip เลยค่ะ
อ๋อ
skip เลยค่ะ
คุณสราไม่มุกนะไม่มุก
คือบ่มีผู้สาวเลยผลว่าโอ้ยผู้สาวนั่งอยู่นี่ค่ะ ผลงานเดินดงนะคะฝากผลงานเดินดงนะคะ ของ น้องๆวง T-REX ด้วยนะคะ
ว้า
เข้าไปติดตามรับชมกันได้นะคะ
โอ้ ย โปรโมทเต็มที่เลย
อ่อนซอนเด้
อ่อนซ้อนเสียงคนนี้
ซ้อมทั้งวันนะคะวันนี้
ซ้อมทั้งวัน
นวลเอ๋
โอ้ย
ย สวยแล้ว
ปาด
มา
นึกว่าทีมาเองนะ
น้องทีน้องทีทีต้องมาแล้ว
มาบาดนี้สิเดินดงพงไกลหนีคนหลายใจบ่ให้ผู้ใดหูข่าวเจ็บปวดซ้ำจนคำว่าห่างจากเจ้าเลยอุกอังเอาบอกคนในใจ
จังผู้ใดโบกมือดอกบุมี่
อายควรผู้ทั่วเขา
ไอ้คุณหู เพียงเฮียงสองว่าสมใจน้อง
สอ บ่สมใจน้องเจ้าได้มีผู้ใหม่
มีพี่ผู้ใหม่
ลมพัดตองห้องยอดปลายไผ่มาโคงคือใจอายใจเด้ คนดี แมงกับปีบ่อยู่
แมงกะบีบออยู่ น้ำส่งนักร้องหน่อยนะคะน้ำ
เจ้าคงบ่ลาเสมอสันใจอาย
ไฟจะเบิดเทเล
ไฟจะเบิดเธอเลยอย่างน้ำผู้ไม่
บอย่างน้ำผู้ใหม่
อายผู้นี้ตายโลกมุนเข้าบ้าน
สาธุเด้ออย่าให้พ่อให้เห็นให้เบิดกรรมเวรต่อกันศาสตร์นี้
สาธุเด้อให้เจ้าพ่อคนที่เจ้าย่อว่าดีต่อทางอายผู้แฟนเก่าให้เพื่อนนักน้องสมบอกสู่เศร้าคำให้หันสู่วังโอ้หัวใจเจ้าทำทัน